อยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ ปูกาปลุกถึงฐานทัพของหนวดดำเกาะฮาจิโนสึและการปรากฏตัวขึ้นกับคำแนะนำของคุซันที่มีต่อหนวดดำสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับซึ่งเหมือนเดิมนะสปอยด่วนสปอยแรกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีอะไรมามากมายนะครับแต่มันจะเป็นโครงเรื่องคร่าวๆว่าในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นี้นะครับเราจะได้เห็นอะไรบ้างนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตอนเลยนะครับที่ถ้าใครเป็นแฟนคลับวันพีซเนี่ยก็น่าจะฟินไม่น้อยเลยนะครับเพราะว่ามีการเปิดเผยเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับปู่กราฟมากเลยและใครที่เป็นติ่งของคุซันนั้นก็เตรียมกรี๊ดได้เลยนะครับเพราะตอนนี้คุซันนั้นน่าจะมีบทบาทด้วยถึงแม้จะรู้นะครับเป็นเพียงแค่เรื่องราวคร่าวๆเท่านั้นและเหมือนเดิมก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยเพราะว่าไม่แน่เหมือนกันนะพรุ่งนี้เนี่ยช่วงเช้าอาจจะมีสปอยตัวใหม่มาก็ได้นะครับซึ่งถ้ามันรายละเอียดเยอะกว่าเก่ามากจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะอัพอันใหม่ให้นะครับแต่ถ้ามันไม่ได้มากมายอะไรนะครับก็เดี๋ยวเขียนอัปเดตไว้ให้นะครับใต้คลิปละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลานะครับก็กด subscribe แล้วไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นี้นะครับจะมีชื่อตอนอย่างเป็นทางการว่าฮีโร่ในตำนานโดยทั้งตอนนี้นะครับจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่เกาะฮาจิโนสึเท่านั้นนะครับซึ่งหากใครจำไม่ได้นะครับว่าเกาะฮาจิโนสึนั้นคือเกาะไหนมันก็คือเกาะที่เป็นฐานทัพของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำนั่นแหละครับซึ่งในตอนนี้เราจะได้เห็นหน่วยซอสนั้นนะครับได้บุกเข้าปะทะนะครับกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำด้วยนะครับซึ่งกลุ่มของหนวดดำนั้นได้ทิ้งลูกเรือของตนเองไว้นะครับเพื่อทำการปกป้องนะครับเกาะที่เป็นฐานทัพของตนเองนะครับอย่างเกาะฮาจิโนสึซึ่งในตอนนี้เราจะได้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นชิริวแห่งสายฝนนะครับวัสโกปิซาโลวูฟซึ่งในตอนนี้ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับสำหรับพลังผลปีศาจนะครับของลูกเรือกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือของอาวาโรปิซาโรซึ่งเขานั้นนะครับเป็นผู้กินพลังผลปีศาจอย่างผลเกาะนะครับซึ่งจะมีความสามารถในการควบคุมเกาะได้นะครับซึ่งไอ้นี้เนี่ยก็ผมไม่รู้นะไอ้ความสามารถควบคุมเกาะเนี่ยจะระดับไหนนะครับแต่ก็อาจจะสามารถเคลื่อนเกาะได้ทำให้เกาะนั้นนะครับปั่นป่วนนะครับซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งพลังผลปีศาจที่น่ากลัวนะครับและสามารถควบคุมได้นะครับในระยะกว้างสุดๆเลยและนอกจากนะครับของปีซาโลแล้วนะครับยังมีพลังผลปีศาจของวัสโก้ด้วยนะโดยเขานั้นนะครับเป็นผู้กินพลังผลปีศาจเหล้านะครับแหมพลังผลปีศาจนี่มันช่วยอะไรได้วะเนี่ยอ่ะส่วนอีกคนนึงนะครับสำหรับเจ้าวูฟนั้นนะครับก็เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับซึ่งจะมีความสามารถนะครับก็คือการใช้พลังผลนะครับในการขยายร่างของตนเองนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งพลังผลปีศาจนะครับที่โหดอีกแล้วสำหรับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำและในตอนนี้นะครับหน่วยซอสนั้นนะครับก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิบารินะครับปรินซ์กรอสแล้วก็คุจากุนะครับซึ่งคุจากุนี้ก็ได้มีการบอกเลยครับว่าเป็นหลานนะครับของพลเรือโทซึรุเรียกได้ว่าปู่กราฟนั้นนะครับพารุ่นหลานนะครับของซึรุมานะครับไม่รู้ซึรุจะดุหรือเปล่าเนี่ยเอาหลานของเจ๊แกนั้นมาทำภารกิจอะไรเสี่ยงๆแบบนี้ ซึ่งในตอนนี้นะครับก็ได้มีการเฉลยด้วยนะครับว่าทำไมกันนะครับหนวดดำนั้นถึงได้ทำการจับโคบี้มาเพราะว่าโคบี้นั้นนะครับถูกตั้งค่าหัวนะครับหากใครจำกันได้นะน่าจะเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกับองค์กรครอสกิลนี่แหละในการตั้งค่าหัว feel แบบนั้นละกันนะโดยค่าหัวของโคบี้นั้นนะครับอยู่ในระดับห้าดาวนะครับหรือนะครับมีอยู่ในระดับนะครับห้าร้อยล้านเบรีซึ่งในตอนนี้จะมีฉากการย้อนอดีตของหนวดดำนะครับโดยหนวดดำเนี่ยที่ลักพาตัวโคบี้ไปก่อนหน้านี้เพื่อทำการต่อรองกับฝั่งรัฐบาลโลกนะครับให้เกาะฮาจิโนสึนี้นะครับให้อยู่ภายใต้การควบคุมนะครับของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำซึ่งคุซันนะครับที่เป็นอดีตพลเรือเอกของกองทัพเรือนะครับก็บอกกับหนวดดำแหละครับว่าถ้าหนวดดำจะต่อรองนะครับกับฝั่งรัฐบาลโลกสามารถต่อรองได้นะแต่ว่าจะไปต่อรองกับหน่วยซอสไม่ได้เพราะว่าหน่วยซอสนั้นไม่ได้มีอำนาจมากเพียงพอในการต่อรองนะครับไอ้เรื่องราวแบบนี้และในตอนนี้นะครับเราจะได้เห็นการต่อสู้ใช่ไหมเราจะได้เห็นความสามารถนะครับของฮิบารินะครับโดยเธอนั้นมีความสามารถนะครับที่สามารถยิงไกลได้นะครับซึ่งจะเป็นอาวุธนะครับที่เวก้าพังนั้นได้ทำการสร้างขึ้นมาให้กับเธอนะครับแล้วก็ปิ้นกลอสนะครับหนึ่งในหน่วยซอสมีพลังนะครับเป็นผลดินเหนียวนะครับส่วนคู่จากุนั้นนะครับที่เป็นหลานของพลเรือโทซึรุเนี่ยมีผลแส้นะครับซึ่งในตอนท้ายนั้นเราจะได้เห็นความสามารถสุดทรงพลังของปูกราฟเลยโดยปูกราฟนั้นได้เข้าร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับและก็ได้ทำลายตึกไปทั้งตึกเลยนะครับด้วยเพียงแค่หมัดเดียวเท่านั้นซึ่งเป็นหมัดที่เคลือบฮาคิอันทรงพลังของปู่กราฟก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยด่วนนะครับของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับแล้วก็ต้องมีเรื่องที่เสียใจด้วยนะเพราะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชก็ทำการงดนะครับเพื่อให้อาจารย์โอดานั้นเตรียมตัวนะครับสำหรับวันหยุด Golden Week นะครับที่จะมีวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนจนถึงวันที่ ห้า นะครับพฤษภาคมก็ไม่ได้หยุดสงกรานต์อะไรนะครับมันเป็นส่วนของญี่ปุ่นละกันนะครับก็เข้าใจแล้วกันจริงๆมันจะหยุดช่วงนี้ทุกปีอยู่แล้วนะครับถ้าใครตามมาทุกปีเนี่ยก็จะทราบนะครับว่ามันจะเป็นช่วงเวลาและการที่สำหรับหยุดนะครับสำหรับวันพีซนะครับก็เฝ้ารอแล้วกันนะครับว่าจะมีการอัปเดตอะไรบ้างก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสปอยด่วนมังงะวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับซึ่งสปอยแรกนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับก็จริงๆไม่ค่อยมีรายละเอียดมากมายอะไรนะครับก็มาแค่หัวโครงเรื่องคร่าวๆแต่นะครับแค่หัวคร่าวแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกได้เลยแหละครับว่าต้องมันแน่นอนนะเพราะแน่นอนนะครับหากสปอยเต็มมาแล้วแล้วก็นะครับผมว่าก็คงจะมีรายละเอียดการต่อสู้ที่ดูเดือดแน่นอนถึงขนาดที่ไอ้คนปล่อยบอกแหละครับว่าเนี่ยมันจะทำให้แฟนคลับวันพีซเนี่ยฟินสุดๆเลยนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของปู่กราฟนะครับแปลว่าผมเตรียมฟินแล้วแหละที่จะได้เห็นนะครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาละกันอยากจะเห็นอะไรมากที่สุดนะครับในตัวของปู่กราฟในตอนนี้นะครับและเหมือนเดิมเมื่อมีสปอยด่วนแบบนี้นะครับก็จะต้องมีถามตอบท้ายคลิปด้วยนะครับซึ่งอาทิตย์ก่อนผมงดไปนะครับด้วยความที่ว่าผมนั้นเสียงไม่ค่อยดีแล้วก็ป่วยนะครับก็เลยคิดว่าอ่ะหยุดไปก่อนอาทิตย์หนึ่งละกันแล้วก็อาทิตย์นี้นะครับก็กลับมาแล้วนะครับก็ไปดูกันดีกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีความเห็นไหนของใครบ้างนะครับที่น่าสนใจ เริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกของคุณเอิร์ธอัธสรดูอนิเมะแล้วรู้สึกเกียร์ห้าอยู่อีกไม่ไกลตื่นเต้นจริงครับผมก็เป็นคนหนึ่งเลยที่ตื่นเต้นอยากจะดูแหละว่าเกียร์ห้านะครับในเรื่องวันพีซเนี่ยถ้าเป็นอนิเมะจะเป็นยังไงนะครับถึงแม้อนิเมะวันพีซในตอนเนี้ยเขาจะทำแบบแนวเวอร์เวอร์หน่อยใช่ไหมแต่เชื่อว่าพอมาจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะโดนใจไม่น้อยเลยนะครับก็รอในการรับชมนะซึ่งได้ผมนับเองนะถ้าบอกว่าวันพีซไม่มีงดไม่มีอะไรเนี่ยคิดว่าช่วงเดือนมิถุนาเดือนหกนี้เนี่ยคงจะได้ดูและถ้าช้าสุดเลยเดือนกรกฎา ก็รอละกันนะครับสำหรับอนิเมะวันพีซเกียร์ห้าเชื่อว่าพอมีมาแล้วเนี่ยน่าจะเกิดความ hype ขึ้นไปอีกนะครับสำหรับร่างนี้ของลูฟี่มาต่อที่ความคิดเห็นที่สองของคุณอัฟแฟนดินขอถามหน่อยนะครับแล้วเวก้าพังที่อยู่กับบอนนี่คือตัวไหนหรอครับก็ตัวหลักนั่นแหละก็คือสเตลล่านะครับแต่ว่าสเตลล่านั้นถูกจับตัวไปในห้องวิจัยเก่านะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยนะครับมันคือตัวเดียวกันนะมันไม่ได้มีแยกตัวกันนะครับสำหรับร่างหลักอย่างสเตลล่าตัวที่มันแลบลิ้นยาวๆนั่นแหละแล้วก็มาต่อนะครับที่ความเห็นเราไปนะครับอันนี้อ่านชื่อไม่ได้นะครับแหมใครอ่านออกก็บอกผมด้วยแล้วกันนะผมคิดว่าถ้าลูฟี่โดนจับทหารเรืออาจจะไม่รอดแน่ลูฟี่มีพันธมิตรเยอะมากก็นั่นแหละครับด้วยความเป็น skill พระเอกนะครับแต่เชื่อว่านะครับมันก็คงไม่ง่ายหรอกนะครับกับการที่พันธมิตรกลุ่มหมวกฟางนั้นจะไปช่วยนะครับทางด้านของลูฟี่นะครับในท้ายที่สุดแล้วก็พี่ฟี่ของเราเนี่ยก็คงจะเป็นคนแหกวงในฝ่าวงล้อมออกมาเองนะครับด้วยความเท่และกันในการเป็นพระเอกของเรื่องแล้วก็มาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณเทิดประดิษฐารามถ้าหนวดดำช่วยลูฟี่สู้กับรัฐบาลโลกจะเป็นยังไงนะมันก็คงจะดุเดือดนะครับแล้วก็โหดมากๆเลยแต่โดยส่วนตัวผมก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นสักเท่าไหร่นะเพราะด้วยความที่ว่าหนวดดำมันก็คนละขั้วกับลูฟี่เนาะก็อยากให้แบบว่าเป็นการต่อสู้ที่แยกกันดีกว่าแต่ในท้ายที่สุดถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องยอมรับนะครับแต่มันคงเป็นอะไรที่โหดมากๆเลยลูฟี่ก็เก่งหนวดดำก็เก่งนะครับผมว่ารัฐบาลโลกนั้นก็คงจะแย่เลยล่ะในการรับมือนะครับจักรพรรดิสองคนพร้อมกันเลยนะครับในการตีเข้าใส่ฝั่งรัฐบาลโลกแล้วก็ต่อนะครับที่ความเห็นต่อไปของคุณพารินยาทิสอนอนาคตลูฟี่น่าจะมีถึงเกียร์หกแน่นอนนะครับไม่แปลกเลยนะครับถ้าอนาคตนั้นลูฟี่จะมีเกียร์หกนะครับแต่นะครับก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าเกียร์หกจะเป็นยังไงนะครับด้วยความที่ว่าตอนนี้พลังผลปีศาจตื่นแล้วใช่ไหมพอตื่นก็เป็นเกียร์ห้าไม่แน่นะเกียร์หกนั้นอาจจะเป็นการควบรวมก็ได้พลังผลปีศาจกับฮาคิรวมกันนะครับจนเกิดเป็นเกียร์หกนะครับก็ต้องไปรอดูอีกทีในอนาคตแต่เชื่อว่าก็คงจะไม่ใกล้ๆนี้หรอกครับก็คงช่วงท้ายเรื่องเลยมันคงเป็นช่วงสุดท้ายแล้วล่ะของวันพีซนะครับที่เราจะได้เห็นนะครับร่างใหม่ของลูฟี่แล้วก็มาที่ความคิดต่อไปของคุณ แซด เอ็ม เอ็น แชงเป็นผู้ปกครองเอลบัฟทฤษฎีนี้ถูกต้องอ่ะถูกต้องเลยนะครับคือจริงๆทฤษฎีเนี่ยผมว่าหลายคนก็คาดเดาไว้แล้วแหละครับว่าแชงเนี่ยน่าจะเป็นคนปกครองเอลบัฟหรือเปล่านะครับซึ่งในท้ายที่สุดก็เป็นไปตามที่พวกเราคาดเนาะแต่ผมก็ยังสงสัยแหละครับว่าถ้าหากลูฟี่ไปเนี่ยจะเกิดเรื่องอะไรหรือเปล่านะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยมันก็ไม่ควรหรอกเนาะการที่แบบว่าคนคนนึงนั้นนะครับจะไปแหยมอีกถิ่นของอีกคนนึงนะครับแต่มันก็ยนยนกันได้อยู่แล้วนะครับลูฟี่กับแชงนะครับก็ต้องไปรอดูนะครับอนาคตหากกลุ่มหมวกฟางนะครับไปที่เอลบาฟนั้นจะได้อะไรดีๆกลับมาหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีการปูเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเอลบาฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาต่อที่ความที่เราไปของ ซี บี เอฟ ดี เอส ดี จี สรุปที่น่าจะออกมาคือเกาะสุดท้ายลับเทลทั้งสี่จักรพรรดิมารวมตัวที่เกาะเพื่อวัดกันไปเลยโดยส่วนตัวอยากให้เป็นแบบนี้นะมันคงจะเป็นอะไรที่มันเดือดมากๆเลยนะครับไปที่เกาะสุดท้ายด้วยกันหมดนะครับแล้วก็ไฟกันเลยใครที่โหดกว่าใครที่เหนือกว่าก็เอาไปเลยนะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชแล้วก็เป็นราชาโจรสลัดนะครับคงจะมีความหมายมากๆเลยกับการต่อสู้มันแสดงให้เห็นไงว่าไอคนนี้เนี่ยเหนือชั้นจริงๆนะในการเป็นราชาโจรสลัดนะครับเพราะว่าเหนือไปกว่าโจรสลัดทุกคนในโลกวันพีชมาต่อที่ความคิดต่อไปของคุณเทพบุตรน้ำขาวลูฟี่มีครบสามรูปแบบฮาคิขั้นสูงทั้งหมดมีผลปีศาจนิกาอีกถ้าซัดกับแชงบอกเลยสูสีอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ความคิดเห็นของคนแล้วกันนะถ้าโดยส่วนตัวผมผมว่าก็ยังไม่สูสีหรอกเพราะว่าลูฟี่เนี่ยปัจจุบันนี้ มีฮาคิขั้นสูงก็จริงนะแต่นะครับก็ไม่ได้ระดับแชงค์นะครับแล้วก็ฮาคิราชันนั้นยังไม่ได้เปิดเผยนะว่าระดับสูงหรือเปล่านะครับเมื่อเทียบฮาคิแล้วนะครับทางด้านของลูฟี่นั้นก็ยังด้อยกว่าแชงค์จริงๆนั่นแหละแต่แน่นอนในอนาคตนั้นก็ skill พระเอกอย่างที่พูดไปแหละครับว่ามันเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะเป็นตอนไหนเท่านั้นเองมาต่อที่ความคิดต่อไปนะครับของเพนนะครับสังเกตมาหลายคลิปแล้วทำไมชอบบูลลี่บาร์กี้ครับแหมจะตอบยังไงดีเอาเป็นว่าถ้าโดยส่วนตัวผมนะผมว่ามันไม่ใช่การบูลลี่หรอกมันคือการแซวและผมว่าไอการที่บอกว่าบูลลี่เนี่ยมันก็ใช้คำนี้เปลืองเกินไปหน่อยนะเพราะอย่าลืมละกันว่าไอที่พูดพูดแซวๆเนี่ยมันก็เป็นการพูดเพื่อความบันเทิงและก็ตัวละครบาร์กี้นั้นมันไม่ได้มีจริงอยู่ในโลกความเป็นจริงไงเออถ้าตัวละครตัวเนี้ยมันเป็นแบบคนจริงๆผมก็คงจะไม่พูดแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการพูดเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ feel แบบนั้นแต่ด้วยความที่เป็นการ์ตูนและอาจารย์โอดาผู้เขียนเนี่ยก็ตั้งใจอยู่แล้วนะครับให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยคนทำมาแซวนะครับไม่แปลกเลยที่ไม่ใช่แค่ผมหรอกหลายๆคนนั้นนะครับมักจะแซวตัวละครตัวนี้มันเป็นการแซวนะครับด้วยความรักไม่ใช่แบบว่าแซวนะครับด้วยความเกลียดนะครับผมว่ามันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งละกันที่อาจจะมองข้ามกันได้นะเพราะอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าไอ้การที่บอกว่าบูลลี่เนี่ยบางทีมันก็แบบใช้พร่ำเพรื่อเกินไปนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมมันเป็นคนยุคเก่าก็ได้ผมก็ไม่รู้นะว่าเด็กยุคนี้อาจจะ sensitive มากแค่ไหนแต่โดยส่วนตัวผมนั้นก็ไม่เคยบูลลี่ใครนะครับมันเป็นเพียงแค่ตัวละครตัวหนึ่งอ่ะในเรื่องนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถพูดได้ละกันนะครับเพื่อความบันเทิงและเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับกับตอนนี้นะครับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ ก็แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งตอนละกันที่แฟนคลับวันพีชเฝ้ารอหลังจากที่เราได้รู้เรื่องราวของแชงค์ไปใช่ไหมในตอนนี้ก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับผมว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบละกันเนาะและเหมือนเดิมนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยเพราะเดี๋ยวนะครับสปอยยาวมาเนี่ยก็คงจะมีรายละเอียดอะไรต่างๆมากมายกว่านี้แน่นอนนะครับให้ทุกคนนั้นได้รับชมก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับก็คาดหวังละกันภายในปีนี้เนี่ยให้มันถึงหนึ่งล้าน sub นะครับก็คาดหวังนะครับหวังว่าทุกคนนั้นจะเห็นใจผมแล้วก็กด sub ให้ด้วยละกันนะครับแหมจะร้องไห้ทำไมโอเคอย่าลืมกด subscribe สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ